สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ก็ช่อง Upgrade Auto and Tech by Engineer ครับ เพิ่งตื่นครับ ทีนี้ ก็ เราจะต้อง ทำความสะอาดตัวโบนตัวนี้ครับฝรั่งเขาเรียกโบนครับบ้านเราเรียกสกรูตัวผู้ โบนตัวที่ยึดสายเบรกอ่อนครับ แล้วก็ตัว breather ครับ แต่เราถอดเนี่ยเราถอดไม่ได้ มันแข็งมาก เราก็เอาโบน เนี่ย ยึดเสื้อเขาไว้ เดี๋ยวผม sample ให้ดูสองตัวครับ เนี่ยยึดที่เสื้อเขาไว้เนี่ยครับ คือยึดแค่ขันชั่วคราวแค่นี้ครับ แล้วก็เราก็เอาประแจมาถอดได้ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เช็ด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  แล้วก็ไปให้สุดนะครับ เหมือนคนขายอาหารสุนัขเลย ก็ ขายอาหารปลา ก็ ชิมอาหารสุนัข ชิมอาหารปลา เราก็ซ่อมรถก็ชิมน้ำมันเบรกครับ <laughs> ก็คือเอามาเป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเช็ดให้แห้งนะครับ ไม่ต้องชิมเยอะ จะได้รู้รสชาติน้ำมันเบรกเป็นยังไงครับ เป่าว่ามันตันไม่ตันครับ ถ้าตันก็ต้องเอาเข็มเอาอะไรแย่เคลียร์ อันนี้ก็เหมือนกันครับ โอเคไหมครับ ชิมแล้วรสชาติยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วย อร่อยไม่อร่อยครับ ผมก็พอได้ครับ